ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์อิโมจินะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครนะคะที่โพสต์แล้วนะและอยากได้ยอดไลค์อิโมจินะคะก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้กันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า km-social ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลยเนาะจะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะหลังจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขอเรียกเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะเลื่อนหาเป็นเพิ่มยอดไลค์คนไทยพรีเมียมแบบนี้ได้เลยนะคะ เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย เราจะเป็นกดหัวเราะนะแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ ที่เราใช้เป็นแอคของคนไทยและของคนไทยแท้100%นะ มีตัวตนด้วยนะคะเมื่อ copy แล้วนะคะ ให้นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการกันไปได้เลยนะคะ เอาแค่ 20 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 5 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่9บาทจากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะหลังจากที่เรารอมาประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เราก็โดดขึ้นมาเพิ่มมาอีก 10 นะคะ นี่ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือยอดไลค์ที่เราได้เพิ่มมานะคะ ไฟล์ที่เราได้ก็จะเป็นโปรไฟล์คนจริงๆนะคะ ที่กำลังใช้งานอยู่นะคะ แบบนี้เลยเนาะ